วันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรา ร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ รองอธิบดีกรมการปกครอง นำนายอำเภอทั้ง 43 อำเภอ ร่วมพิธีมอบโล่และตรารับรองมาตรฐาน GECC โดยรับโล่รางวัลจากนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สำหรับในปีนี้กรมการปกครองผ่านการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก GECC จำนวนทั้งสิ้น 43 อำเภอ โดยแบ่งเป็นระดับพื้นฐานจำนวน 37 อำเภอ ระดับก้าวหน้าจำนวน 6 อำเภอ ในปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ถือเป็นนโยบายสำคัญของกรมการปกครอง คือการขับเคลื่อนการพัฒนามาตรฐานการบริการประชาชน ตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก GECC เพื่อยกระดับงานบริการให้มีมาตรฐานในระดับประเทศ ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนภายใต้แนวคิด สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย
รางวัล GECC หรือ Government Easy Contact Center นะครับเป็นโครงการของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับกรมการปกครองโดยท่านแมนรัตน์ วัฒนสุคนมีนโยบายเรื่องการให้บริการประชาชนให้ดีที่สุด ซึ่งแน่นอนฮะกรมการปกครองมีมอตโต้ของกระทรวงมหาดไทยเป็นหลักในการดำเนินการคือบำบัดทุกข์บำรุงสุข เพราะนั้นการบำรุงสุขเนี่ยคือการให้บริการประชาชนให้ทั่วถึงให้รวดเร็วให้สะดวกนะครับปีนี้เนี่ยกรมการปกครองได้ระดับพื้นฐานเนี่ย37 หน่วยนะครับแล้วก็ได้ระดับโล่เงินนะครับซึ่งเป็นระดับก้าวหน้าเนี่ย6 หน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการพัฒนาการบริการประชาชนเนี่ยมันไม่มีหยุดนิ่งนะครับสังคมเปลี่ยนไปความต้องการของประชาชนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นกรมการปกครองก็มีนโยบายการให้บริการประชาชนให้ดีที่สุดรวดเร็วที่สุดให้ประชาชนพึงพอใจที่สุดในอนาคตต่อไปเรื่อยๆครับ
รางวัลที่เราได้เป็นรางวัลประเภทก้าวหน้าก็เป็น1ใน 6 ของอำเภอของกรมการปกครองที่ได้รับรางวัลนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องนวัตกรรมเราใช้เทคโนโลยีในระบบโทรศัพท์ที่เรามีอยู่นะฮะในเรื่องการ รายงานนะครับเกี่ยวกับผู้ป่วยจิตเวชนะฮะซึ่งเป็นผู้ป่วยที่เกิดจากการใช้สารเสพติดนะฮะแล้วก็มีพฤติกรรมรุนแรงนะฮะเราก็จะมีการเฝ้าระวังโดยเราใช้หลักการ3เกลออำเภอลำธเมนชัยก็คือ1ก็จะมีผู้ใหญ่บ้าน2ก็จะมีอสม3ก็จะมีญาติผู้ป่วยในการเฝ้าระวังดูแลแล้วก็มีการตรวจเยี่ยมเป็นประจำทุกสัปดาห์แล้วก็มีการรายงานในระบบ Line Health Center นะครับโดยเราใช้เครื่องมือทางการแพทย์ในการเฝ้าระวังนะครับในการติดตามอาการป่วยนะครับหลังจากเช็คอาการป่วยแล้วทุกวันจันทร์นะครับ3เกลอก็จะมีหน้าที่รายงานมาอย่าง Line Health Center ซึ่งมีนายอำเภอดูแลอยู่ในระบบ
ครับในส่วนของอำเภอเทพานะครับวันนี้ได้รับรางวัลเกี่ยวกับการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกนะครับซึ่งได้รับในระดับก้าวหน้านะครับซึ่งเป็นระดับโล่เงินนะครับซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณทางสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับขอบคุณทางกพรได้จัดกิจกรรมโครงการดีๆนี้ขึ้นมาเพราะประโยชน์มันจะเกิดขึ้นกับประชาชนนะครับในการที่ทุกส่วนราชการแม้กระทั่งกรมการปกครองหรืออำเภอเทพาได้พัฒนาระบบการบริการ ซึ่งอำเภอเทพาก็ต้องขอขอบคุณนะครับกรมการปกครองที่ได้จัดสรรงบประมาณในการดำเนินการทางด้านกายภาพทางด้านคุณภาพนะครับขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับที่ได้สนับสนุนกิจกรรมนี้มาและสำคัญที่สุดนะครับต้องขอบคุณเจ้าที่ปลัดอำเภอหรือข้าการของกรมการปกครองที่ได้ช่วยกันดำเนินกิจกรรมอันนี้จนได้รับรางวัลนะครับสำหรับ GECC นะครับในการขับเคลื่อนของอำเภอนะครับพยายามที่พัฒนาทางด้านเทคโนโลยีให้ประชาชนเข้าถึงให้ได้มากที่สุด ซึ่งในส่วนของเทคโนโลยีที่ทางอำเภอได้พัฒนาไปก็คือแอปพลิเคชันโลวีทีนะครับที่ให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าถึงเวลามีเรื่องเดือดร้อน เรื่องที่จะร้องเรียนอะไรต่างๆ ทางอำเภอก็ได้แจ้งเข้าไปในนั้นได้ แต่ส่วนสำคัญนะครับต้องสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนได้รู้ว่าเรามีแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่ และส่วนสำคัญที่สุดแอปไทยดีของกรมการปกครองครับเราก็ต้องไปประชาสัมพันธ์เพื่อประชาชนได้ทราบและก็เข้าถึงได้มากที่สุดการบริการสำคัญที่สุดนะครับต้องสะดวกรวดเร็ว และให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายครับอันนี้สำคัญที่สุดครับ
พื้นที่เข้มแข็งประชาชนผาสุขในสังคมที่มั่นคงปลอดภัยอย่างยั่งยืน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย